ถ้าน้องๆอยากเดินสวยต้องน้องๆต้องดูหุ่นตัวเองนิดนึงนะครับจะได้เดินสวยนี่เป็นการเดินนะครับด้วยสองขาหลังครับซึ่งแมวน้ำก็จะทำได้เฉพาะน้องลิดี้เท่านั้นครับทำไมพี่อ้วนทำไม่ได้ฮะหนักพุงครับ ทานโทษทีน้ำหนักเกินนะฮะอ่ะดูต่อครับเดี๋ยวให้น้องลิดี้เดินขาเดียวต่อโอ้นี่ไม่มีใครทำได้ครับนอกจากน้องตัวนี้เขาทำไปแบบน่ารักมากเลยฮะจริงหรือเปล่าครับลิดี้เด้อ นี่ฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าเขาทำได้เขาทำไปนี่เขาอายชาวบ้านชาวเมืองไหมครับ <laughs> อายอยู่เนี่ยไม่ต้องอายฮะเดี๋ยวพี่วัดปรบมือให้นั่นไงโอ้โห